นะ
สุขสบายดี
สบายดีพี่น้อง
เดี๋ยวป้าเหมาจะเป็นตากล้องให้สาว แพงเด้อแม่นี่เนาะแล้วก็สิเป็นผู้บรรยายเพราะว่าสาว แพงเผาห่านป้าเหมาสิได้ ไปผู้เลยเนาะ
แม่นน้องบุญไปโรงเรียน
ติดตามเบิ่ง แม่นบ่ว่าง
ไปเถาไปเห็ดกิน
เคยเฒ่าไปเห็ดกินมีหยังมีจะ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 พาวจะพาว
จะไหน จะแพงคือบทไปวะ
จะพาวว้าว อ่ะสบายดีเอื้ออ
สบายด
ีด
ี
ในคลิปนี้เนาะเฮาจะนำเสนอก็คืออยู่ซ่องสาวอยู่ซ่อง อยู่ซ่องอันสาวแพงแล้วก็ซ่องปลาเมาเด้อเดี๋ยวสิถ่ายพ่วงกันเนาะสิได้เป็นเรื่องไปเลย อันนี้ ซ่องปลาเมามอบ สิ่งของให้เอื้ออีทเทียบห้อยแล้วบัดนี้ก็
โดยโดย
ปลาเมาจัดให้และอีหยังก็บ่มี
มอง
บ่แล้วอะ
โดย
อันนี้ป้าเมาจัดให้ของที่สิต้องใส่ในงานเลยพี่น้อง ตัวจำเป็นที่สุดนี่ที่จัดให้ มันบ่มีหยังเลยมือนะ แล้วเข้าเจ้าก็เลยไปเอาในวัดมา เอาในวัดมากะบัดเข้าเจ้าฮุบเมื่อส่งกับบ่มีคือเก่าเนาะเฮาต้องซื้อ
ให้ ให้พ่อให้พ่อน้องขวัญมาเอาแล้วก็
โอ้
ให้มาเอาถ้วยในถ้วยหม้อในว่าเราเลยมาจนจนแม่คุณ
<coughs> เป็นบ้า
เป็นบ้าให้
เลยฮอดวัด
ให้มานำ
<laughs> หายเฝ้าถั่วอยู่วัดพัดย่างเลยฮอดวัด
โดย
โอ้ยหายทั้งไห้ทั้งย่าง
ให้มา ยังให้ยังยังมานำ
โอ้ย บ่เป็นตาคักเนาะ กินฮอดเป็นบ้าเป็นบอ สติกับบติแหล้วเนาะพี่น้องถือไพ่กับมันก็ ห่วย
เราไม่ได้เห็นใจลูกเลย
แม่นอันน่ะอันน่ะเอื้อยสิ
เรา
เพิ่นบ่เห็นใจลูกเพิ่นไปแลกเงิน
เราบ่ เราไม่ได้ เราไปเปลี่ยนให้เงิน
แม่นเพิ่นไปเปลี่ยนเงิน
โอ้พ่อก็ว่าก็ต้องไปบอกว่าน้องขวัญเสียแล้วเด้อ
โอ้
ลุกขึ้นหัวจนจนเหลี่ยมไม้นี่
โอ
แล้วก็พึ่งแล้วก็เล่นมาดิ้งรถดิ้ง้รถอาคำมาอยู่พุ่นให้อาคำไปเอา
้ โอ อืมเพิ่นเพิ่นซอก เพิ่นซอกได้ยินว่าลูกตาย
เล่นไปอยู่เลยพอไปงอให้ใส่ลูก
โอ้ จะใส่ในได้เอื้อยนะได้อยู่
ได้อยู่
ได้เนาะ
เลย
พอดีเต็มรถ เต้าจะใส่ใส่เอื้อย เออไป ไปบันนี่ เดี๋ยวเจ้าอยู่ไปเจ้าเจ้าว่างจังเอามาส่งก็ได้รถเข็น จะ
กิน กิน เมื่อบอก
ไปเมื่อลูกไป
เอาเอาดักสบายดีป้าลุงก่อน เอา เอาจะได้กันเอาเอาสบายดีป้าลุงเนี่ย เอาเบิ่งกล้องสบายดีป้าลุงสบายดี สบายดี
<laughs> ไป ไป นั่งย่างเด้อย่างเด้อลูกเด้อให้แม่อยู่เด้อ <coughs> ส่งส่งแข็งแห้งอยู่ดอก มันย่างเฮี้ยงเฮี้ยงพี่ลูก มันย่างเฮี้ยงเฮี้ยงขางพี่มา ย่านหลุดมา ไป
มา
<coughs> มาเฮาสิอุ้มเอานำ
เลย
โอ้ยใส่พี่ดีกว่าอีทพี่พี่ให้มันมาอยู่พี่ นี่ปลอดภัยกว่าอือ
ให้มันนั่ง
สิเอาน้องควันนางโอ้ยสิเอาน้องควันเพราะว่าว่าผิด ขอโทษขออภัยพี่น้อง มันติดปากน้องควัน
บอยก็เอ้ยจินดาเอ้ยลืมไปเอ้ยน้องฝัน ลืมไปลืมเสียไปเดียวติดเอ้ยติดปากแล้ว
เอิ้นติดปาก จินดาเรียกมา <laughs> ไป อุ้ยกล่องสะแพงคือมืดแต่นี่
นั่งดีๆเด้อ
หลดเด้อเอ้ยเจ้าเค้นอยู่แอบทั้งที อุ้ยขี้ฝุ่น ป้าเมาสิรีวิวทางให้เบิ่งนำเนาะจากเขื่อน จากเขื่อนสาวแพงไปหาเขื่อนไอ้จอย สิใส่เวลา จากนาทีว่าสั่น มาหอดเจวัดก็สิเลี้ยวซ้าย เลี้ยวดีๆเด้อคันยันงัดกันลงรถเข็นนะ <laughs>
นี่ตอนเอื้อยอยู่เอื้อยมันอยู่เอื้อยนั่งเอื้อยนั่งไงดูไอ้เอื้อยไอ้คนน้องนั่งบนตักเอื้อยเอื้อยกอดอยู่
โอ้ ม่วนบ่ใครอยู่บ่ย่านน้องบอสตี้ห้องวายวาย น้องบอสย่านรถเข็น โอ้ยขี้ขี้เหงื่อ
นั่งดีๆเด้อจบเด้อ
วาย วาย ผมผมต้องไปตัดบล็อกเนาะ
บอกก็บอยแต่ก็ไว้มัดให้
โอ้ให้มาถ่ายเออ
เลย ตอนตอนผมยาวรอบแรกก็ไปตัดให้เขาให้ก็ก็ว่า
โอ
ว่าต้อ้งตัดให้มันไว้ไม่ยาว
โอ้ให้ตัดให้มัด
ก็ป้าไป เลยก็ไปตัดให้มัน
มัดทักเปียเนาะ
เลย
แดดออกแล้วพี่น้องก็สวยเติบแล้ว ป้าเมาก็สิ เฮาสิไปบ่ฮอดเฮือนเด้อเอื้อย
เลยเลย
สิพาพี่น้อง เอฟ ซี ส้มทงหน้านี่
เลย
ทุ่งหน้านี่งามงามเขานี่ เด้ มาเลย อันเด้ป้าก็มาเลยเด้
เอาไหมเอาเอาควายออก
เด้เพิ่นก็มาแหว่เฮือน นี่ อุ้ยสะออนเขาเด้พี่น้องเอ้ยงามแต่แต่ นี่ เอา เอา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 
ตอกหล่นกับเสื้อ
เอาเอา เอา นี่พี่น้องก็มาหอดเฮือนแล้วใส่เวลาสามนาที
ถือไว้ เลย
สามนาทีเผื่อหอดเฮือนนี่ก็สิประมาณสี่นาทีนี่แหละ ไป โอ้หมอน่ะล้างถ้วยบ่นะ ล้างถ้วยบ่เฮียบ๊อบ <laughs> นั่นแล้วยังวะ เฮียบ๊อบแกล้างถ้วยติ โอ้ยแกขึ้นหน้าหักแท้ บังจิป้าเอฟซีไปเบิ่งก็แกขึ้นหน้าหักแท้ ป้า หักก็ <coughs> ป้าเฮียบ๊อบหน้าหักอะไรพี่น้อง เฮียบ๊อบล้างถ้วยล้างซ้ำ ว่าสิบ่มาว่าสิบ่มาฮอดบัดเลี้ยวเห็นเฮียบ๊อบอ้าวสิไปทางใดล่ะบัดนี้ โอ้ยเฮียป๊อบก็ ล้างถ้วยอยู่ขะรวยขะรวยปัดป้าเมาสิพามาเบิ่งปะป๊บพี่น้อง โอ้ คักเฮียบ๊อบ เฮ็ดหยังเอ้ย
คุย
อืม
ยังว่าคุยออกยังวะ
มาหัวเอาข้วยออก
ยังไม่ได้แล้ว
อืม
แลมรักแล้วเขาเอ้ย เดี๋ยวแลมรักแล้วก็สิขึ้นข้างโน้นสูงคนละบาท
ขึ้นไปยังมัน
ถ้าจะเล่าครับ
โอ้ยจนปานนี่แหละ
เออบ้านนี่มันบ้านนี่แก้วผ้า
อืม
จักแลนแท้เนาะย่า
อืม อืมอืม
มาแล้วว่าแล้วครูชาวฝันลืมทั้งนนสูง <laughs> ลืม <laughs> ลืมจะได้ป้ายใหม่ว่ามืออื่นพุ่นแหละ
มือนี่ซื้อ มือนี่ซื้อ มือนี่ซื้อของใส่ให้เพิ่น ซื้อมีดซื้อเครื่องครัวเอ้ย
เออ
ซื้อเติม
เออ
พอได้แล้วงานบัดเข้าเจ้าเอาเมื่อพอได้ใส่ในเฮือนนะ
เออ
มีดหาดวงจอง ลายแนวเอ้ยสิบหารายการผู้ ซื้อเสือซื้อสินให้ใส่ใหม่น้ำบัดมือ มือบุญนี่ให้สะอาดสะอ้านว่ะ
แม่นห้าบอกอยู่ห้าว่า
ซื้อให้ช้องสุด
ให้เมื่อเพิ่นชื่อหายแล้วก็หายพัดให้เปลี่ยนซะห้าว่ามือนี้น่ะละแก้ออกในโตนะ
แมน แมน
แก้ออกซะห้าว่า
เฮาก็ว่าซะแล้วเห็นถามเพิ่นเอื้อยเฮาถามบ่แม่นว่าเฮาเบิ่งบ่อันนั้นเฮาสิซื้อเฮาก็บ่ว่า เอื้อยเฮาว่ามื้ออันเฮาเอาน้ำให้เฮาเลยถามเจ้ามีสิทธิ์ใหม่อยู่บ่ บ่เราอ่ะ
อืม
เออคันว่าสั้นแหละ เฮาสิซื้อให้เด้อว่ะ
อืมทางนั้นก็ถามคือกัน
<coughs> นั่นแล้ว
เขานางกันนะก็ได้
ซื้อให้
อืม โอ้ยมันเนาะ
<coughs> อืมถามหลังไม้พี่น้องเอ้ยคันบอนน่ะป้าเมาก็บ่เว้าดอก อันนี้นะมันเฮาแก้ไขได้แล้วเฮาก็เลยเว้าหั่นนะเอ้ย คันว่าบ่แก้ไขแล้วเฮาก็เฮาก็บ่อยากเว้ามันบ่เกิดประโยชน์หั่นนะ ก็เลยเฮ็ดเซยอยู่ซะเฮาก็ได้ อันนี้เว้าลมกันกับเอื้อยเนาะ
แล้ว
น้องป่านก็ซื้อเพิ่มมาอีกสุดหนึ่ง
คือมันอะไรนะ
น้องจินดานั่นแหละ
ป่านบ่
น้องสายป่าน
ป่านเนาะจับ
เออ น้องสายป่าน สิพาพี่น้องส้มทงไห้ทงหน้าน้ำเด้อบัดนี้
เขาเอิ้นมันอีป่านชามให้เนาะตอนนั้นเนาะ
แม่น
อีมัดเอิ้น
อืม
เอาผมมาใส่สีกินได้
ถ้าเออ
มัดเอิ้น
หากวันเดือนปีเกิดกับสายป่านได้
เออ
อ่านเจ้าก็เบิ่งกว่ามอริโซเห็ดให้หันเด้
อีมัดใส่ให้อีป่านชาม
กะแม่นนั่นแหละ
เอาไปมาที่กินได้
ของเราถามเด้ว่าเอาซื้อหยังเราอ่ะ เออก็เอา ว่าน้องปานเออเอาสายปานนั่นแหละเนาะเราอ่ะ ไปเห็ด
ป่านชาม
อ่านเบิ่งเด้อ เฮาก็ เฮาก็อุ้ยมะขาม
บอกป่านป่านชามเขาเอิ้นมัน สายป่าน
สายปาน
ใส่คอไปสี่สิบ
เออนั่น
สายป่าน
สายป่านแพทย์มอริซอเพิ่นไปเฮ็ดให้ตอนนั้นเด้ เพิ่นไปแล่นวันเดือนปีเกิดให้อยู่เมืองพวก ก็มีอันหลายขู่หลายคนเนาะพี่น้องเนาะส่วนโอ้ยเฮียบ๊อบเอ้ยมาล้างให้เบิ่งแหน่ถ้วยน่ะ มาล้างถ้วยให้เบิ่งแหน่เห็นกล้อง เพื่อผู้สาวเห็นหนนะเพื่อเขาจะอ่านออกการกินหนนะเฮีย ย่านเขากินสบเดียวนี่ เฮียบ๊อบยังโสดพี่น้องเอ้ยมานั่งล้างถ้วยเห็นปลาเมาถือกล้องมาผลนนี่ อุ้ย จะแม่นเฮียเอ้ยย่านแต่ผู้สาวมาก
คิดให้อยากที่จากไปหรือบ่ไหว
โอ้ย <laughs> เบิ่งดูนี่นี่ นั่งตั้งอี้อีกได้ล้างถ้วยนะกะ
เดี๋ยวมาเห็นขีดปัจจิจากไปเหมือนมัน
เออบ่ไหวนี่
เวลาอ่านเวลาอยากปัจจิจากไปมัน
<laughs> มึงดูเข้าใจเบ้าเนาะ เดี๋ยวผู้สาวเห็นในคลิปผัดสิอยากว่าสั่น ผัดสิมาจากไปว่าเห็นในคลิปมันบ่เห็นตัวจริงเนาะ สิมาให้อันเฮียคิดน้ำนี่บ่ไหวแล้วว่าสั่น เฮ้ยเข้าใจเว้า เข้าใจเว้าเฮียบ๊อบ เอื้อยเจ้าอัน บัดบัดบัดมือแรงเจ้าจูดเด้อเอื้อยฮะ ตอนกลางเว้นบ่จูดมันล่ม
มีได้เลยนะ
นั่นได้ก็เช็ค
ยามเช้ามันน้ำหมอก
คอยที่เก็บ
บางเทื่ออาจจะไปจากมีได้ที่ต่อย
คอยเก็บก็ยาไปทิ้ง
เอื้อย
เรียบบ๊อบกับปัจจุบัน
เอื้อยยามแรงแล้วเจ้าจืดเสยอีจูดนะเด้อเอื้อยฮะ
เดี๋ยว
มือแรงแล้วจูดแน่วะ
เออ
ยังเก็บอยู่
มันยังมันยังมันยังเว้นจูดบ่ได้มันล่มอันนี้
จังว่าลงผูทั่วกันอยู่
แม่นเก็บซอยกัน ผู้บรรยากาศทั้งห่มคามผู้งามพี่น้องผู้ เย็นเย็น
เอาได้เฮียบ๊อบเอ้ยจัดการได้มื้อนี้
เฮียบ๊อบ เบิ่งดูน่ะป้าถั่วให้เป็นแม่ห้างแม่หมายให้มาล่างกันเลนนี่
ยังบ่ได้แพ้วนั่นน่ะ
ย่านกล้องพี่น้องปบกล้อง จึงนั้นสิมาเห็ดให้เฮียคิดน้ำละคิดอยากปฏิมาจากไปว่าสันบ่เอาได้ว่าสัน
ท่านได้แล้วนี่เพิ่นยังยังยายผู้หากะลังก็ หากะหุกได้จักบ่ ยังเต็มตะแท่นพี่น้องเอ้ย
<laughs>
เพิ่นกำลังว่าจัดการหุ่นหุ่นคนออกมา
ว่าจิจัดการ เอิ้น โอ้ย แต่แม่นสะอาดมันเข้าใจว่าได้พี่น้องเลยสิมาเห็ดให้เฮียอยากแล้วสิมาจากไปบ่ได้ได้ว่าสัน
เออ
ก็เลยบ่อยากเข้ากล้องว่าสันยันผู้สาวเห็น ยันเขาคิดอันนาเพิ่นว่าสันคิดสนใจเพิ่น
ไปส่งที่คืนได้บ่
ไปเออนอกใจ ฮะ
ส่งข้าว
หลังจากที่ เว้าล่มกันแล้วเนาะเว้าล่มกันแล้วแล้วก็ ป้าเมาก็สิพาส้มทงไห้ทงหน้าแล้วก็สิปิดคลิปเนาะ สิขอปิดคลิป ไว้สำนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ส่องสะแพงเนาะเพื่อเป็นกำลังใจ ที่ทำคลิปต่อๆไปเนาะก็ติดตามทางส่องป้าเมาในเด้อเนาะตอนมอบสิ่งมอบของ ให้กับอีท ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอขอบคุณขอบคุณทุกคนที่ คอยสนับสนุนและก็เบิ่งแยงตลอดมาเนาะคลิปนี้ป้าเมาก็สิขอ <coughs> จบไว้สำนี้ก่อน ขออวยใส่ให้พรพี่น้องทุกคนจงมีแต่ความสุขกายสุขใจ ปรารถนาสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อ ขอให้เจริญเจริญทุกคนเนาะ ที่คิดดีทำดีแล้วก็ซอยเลือตลอดมา สบายดีสบายดี